คุณสุ สวัสดีคลิปสองค่ะคุณสุพูดเผลอนะคลิปสิบสองนาทีฝ่าลืมลืมมองนะคะลืมมองนึกว่าไลฟ์สด ถ้าไลฟ์สดพูดไปเลยใช่ไหมแต่ถ้าอ่านคลิปก็ต้องสิบนาทีใช่ไหมเออมันลืมนะก็เป็นไปได้นะ คือมนุษย์วัยนี้นะผู้สูงวัยขี้ลืมอยู่แล้วนะคะเขาบอกว่าขี้ลืมจนเป็นนิสัย ขี้ลืมจนเป็นนิสัยนะคะคุณสุก็เป็นไปขาประจำนะคะขาประจำก็โอเคนะคะอันนี้ก็คือ เอส ที ศูนย์เจ็ด นะคะใส่ออกมาก็มันหวานเช่นกันนะคะเหลืองอ่อนๆนะคะเหลืองอ่อนๆกับชมพูอ่อนๆนะคะตัวนี้ก็คือ เอส ที สิบแปด อันนี้คือ เอส ที ศูนย์เจ็ด นะคะถ้าใครอยากอยากอยากถักเหมือนอันนี้น่าจะของลูกค้าชื่อคุณปทุมนะคะ โอ้ นะคะ เป็นลูกค้าเก่าคุณสุนะคะเขาก็ซื้อคุณสุไปสองสามผืนแล้วล่ะค่ะ ก็น่าจะซื้อไปทำแบบหรือว่าตัวอย่างอะไรเงี้ยนะคะแล้วเขาก็อุดหนุนไหมนะคะเขาก็ซื้อไหมซื้อไหมไปถักตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็พยายามถัก <coughs> ขอโทษนะคะ คือก็คือเราก็พยายามถักไม่ผิดเดี๋ยวเขาจะผิดตาม <laughs> ถ้าเราถักผิดแล้วเขาก็เอาไปแกะใช่ไหมฮะเอาไปแกะเดี๋ยวเขาก็ผิดตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือ คือแบบว่าเราคือเราไม่สามารถที่จะดำน้ำถ้าเราดำน้ำเขาก็จะดำน้ำเขาก็จะงงใช่ไหมฮะก็พยายามถักไม่ให้มันผิดแต่ถ้าเป็นเสื้อเราเองผิดเราก็สามารถ adopt adapt ไปได้แต่ถ้าเราถักเพื่อให้เขาเอาไปเป็นต้นแบบน่ะไม่ได้นะคะโอเคเนาะตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงเสื้อผ้าฝ้ายนะคะเสื้อผ้าฝ้ายตัวนี้ก็คือไซส์ไซส์สามสิบแปดนะคะสามสิบแปดนะคะคุณสุขายทั้งหมดนะทุกไซส์สองร้อยห้าสิบบาทเว้นไซส์ไซส์ใหญ่สุดคือ big size ก็คือไซส์สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้าใช่ไหมคะ คือ big size เดี๋ยวนะคะคุณสุดูว่า big size big size คือไซส์สี่ สี่สิบแปดนะคะ แต่ส่วนมากคนก็อยู่ประมาณสี่สิบสี่นะสี่สิบสี่ สี่สิบหกนะคะก็ไม่ถึงสี่สิบแปดหรอกค่ะนะคะ สี่สิบหกคุณสุหาไม่เจอนะคะสี่สิบแปด น่าจะเจอแล้ว สี่สิบแปดเว้นสี่สิบแปดนะคะสี่สิบแปดนี่คุณสุขอก็คือสองร้อยแปดสิบเพิ่มขึ้นสามสิบบาทนะเพราะใช้ผ้าเยอะมากนะคะใช้ผ้าเยอะมากนะคะ นะคะคุณสุจะให้ดูนะคะเขาใหญ่เขาใหญ่มากนะคะคุณสุสองคน คุณสุสองคนใส่นะคะ สองคนใส่นะคะแล้วก็เป็น เป็นงานของแม่บ้านนะคะเป็นงานแม่บ้านนะคะแม่บ้านถักไอเย็บนะคะ นะคะ เย็บเย็บเย็บละเอียดมากนะคะเป็นงานละเอียดนะคะคือไม่ใช่งานโหลนะคะทุกอย่างละเอียดหมดไม่ว่ากระดุมทุกอย่างสอยละเอียดหมดนะคะนะคะเดี๋ยวจะหาว่าคุณสุเออของถูกมันต้องโหลไม่โหลแน่นอนนะคะที่จริงถ้าเราไปตัดนะคะค่าตัดเราก็สี่ห้าร้อยแล้วนะคะค่าตัดเราเนาะคือไม่รวมผ้านะคะอันนี้คุณสุขายแค่สองร้อยแปดสิบคือ big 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 size นะคะคือสี่สิบแปดนะแต่ถ้าไซส์อื่นนะคะที่ไม่ถึงถึงสี่สิบหกคุณสุก็ยังขายสองร้อยห้าสิบนะคะเริ่มเริ่มจากสามหก สามเจ็ด สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สองนะคะสี่สี่ สี่สี่ สี่หกนะคะสองร้อยห้าสิบบาทรวบ ใส่สบายสบายนะคะคือหน้าร้อนใส่เย็นๆเนาะใส่เย็นๆก็หาเสื้อที่เย็นๆมานะเก๋ๆนะคะใส่กระเพาะถุงนะคะไปเที่ยวไหนก็ได้นะฮะ ใส่นิดๆพอ มันร้อนนะสวยมากไม่ได้ถ้าหน้าหนาวแล้วผู้หญิงค่อยสวยนะหน้าร้อนก็สวยน้อยหน่อย <laughs> โอเคตอนนี้คุณสุก็จะให้ดูว่าคุณสุกำลังทำอะไรนะคะ เมื่อเช้านี้คุณสุถักให้คุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณแม่มาเอาแต่เช้าเลย เสื้อของคุณแม่คุณสุถ่ายรูปไว้อยู่นะเสื้อคุณแม่จะเป็นผ้าผ้าไหมแก้วหรือผ้าอะไรนะคะนะคุณแม่เขานะคะเขาก็เอามาสามตัวแล้วนะคะเวลาเขาใส่ใครชมว่าสวยคุณสุก็ทำฉายเขานะคะเขาชอบมาวันนี้ทำเป็นชายดอกมะลิสองดอกซ้อนกันห้อยตองแตงลงมานะคะพอเอาให้เขาโหเขาบอกว่าสวยมากชอบ <laughs> ถักเมื่อคืนนะคะถักเมื่อคืนนะคะถักตอนสองทุ่มไปเสร็จแล้ว สี่ห้าทุ่มนะ <laughs> สามชั่วโมงแต่คุณแม่ก็ให้เยอะนะคะให้สี่ร้อยให้เยอะให้เยอะให้เยอะ <laughs> อ่าตัวนี้นะคะตัวนี้อ่าอก เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล ก็ประมาณสี่สิบสองเนาะสี่สิบสองก็ทำฉายเรียบร้อยแต่นี่คุณสุกำลังทำแขนนะคะคุณสุทำเป็นลายอ่า ดอกแก้วนะคะทำทำแขนลายดอกแก้วนะคะอ่าตัวนี้คุณสุจะทำเป็นแขนกระบอกนะคะคุณสุกำลังจะถักยาวลงมานะคะแต่นี้คุณสุจะบอกเพื่อนว่าถ้าละคือถ้าเสื้อตัวใหญ่แขนเขาจะฟางใช่ไหมฮะวงแขนเขาจะฟางแต่ตอนนี้ก็คือลูกค้าหรือว่าเจ้าของเสื้อเขาจะไม่ได้แขนว่างขนาดขนาดนี้ใช่ไหมฮะคือเราก็ถ้าคือเราก็ทำ ลัง ลังลังลังโซ่ตัวเนี้ย ห่างกันนะคะแต่ถ้าแต่แต่ถ้าแต่ถ้าเราทำแขนย้วยคือถ้าเราทำเป็นแขนย้วยเราก็ทำลัง ลังโซ่เนี่ยถี่เข้ามาหน่อยนะคะประมาณนี้เนาะก็คุณสุก็อธิบายตรงนี้บ่อยบ่อยบ่อยครั้งอยู่นะคะพอพอเราล้างเข้ามาปุ๊บนะคะ ตัวนี้เขาจะ ก็คือตัวนี้เป็นตัวบังคับตอนแรกก็เรียกฐานก็เหมือนเราหาคอคล้ายๆกันเลยค่ะคือเราหาคอเท่าไหร่เสื้อเราก็จะได้ไซส์อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เหมือนกันเนาะแขนก็เหมือนกันถ้าเราต้องการแขนเล็กหน่อยเราก็ทำรัง แถวแถวเมนเขาให้ให้ห่างหน่อยนะคะแต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าเราต้องการให้มันย้วยหรือว่ามันบานเราก็ทำให้มันถี่หน่อยดอกมันก็จะเยอะขึ้นใช่ไหมคะเนาะรู้กัน อธิบายอธิบายไปเลยคุณสุทำลายอ่า ลายดอกดอกแก้วนะคะลายดอกแก้วแล้วคุณสุก็ถักลงมาให้เป็นคุณสุเพิ่งถักเมื่อเช้า เพิ่งถักคุณสุจะถักลงมาแล้วก็ทำเป็นแขนกระบอกนะคะทำแขนกระบอกก็น่าจะประมาณนี้นะคะน่าประมาณนี้ก็ทำแขนกระบอกอะ คือเสื้อตัวนี้แหละค่ะคือแขนกระบอกนะคะสุก็จะทำแขนกระบอกแล้วก็จบจบตรงๆนะคะก็คือจะไม่มีบานนะคะทำเป็นแขนกระบอกลงไปก็จบตรงๆนะคะเพราะว่าคนนี้อ่าพี่สาวก็ชอบแบบนั้นอันนี้จะทำให้พี่สาวอ่าของขวัญวันสงกรานต์นะคะ <laughs> จะถักให้เสร็จนะคะจะถักให้เสร็จเนาะ โอเค ตอนนี้ตอนนี้คุณสุก็จะคุยเรื่องเรื่องเรื่อง เรื่องเสื้อเสื้อที่คุณสุใส่นะคะนะคะคุณสุก็จะบอกว่ามีสีอะไรบ้างพอดีคุณสุมีสีใหม่มาคือสีเปลือกไม้นะคะสีเปลือกไม้ นะคะตัวนี้คืออกสี่หกนะคะอันนี้คือสีเปลือกไม้เป็นสีที่มาใหม่นะคะเป็นสีที่คุณสุได้มาใหม่นะคะ สีเปลือกไม้ใส่มันก็ นี่ค่ะเขาเรียกสีเปลือกไม้นะคะสีเดียวกันเขาเรียกสีเปลือกไม้เวลาใส่ก็จะสว่างนะคะแล้วไปได้ทุกงานนะคะแล้วเขาก็จะไม่ คือไม่เลอะง่ายใช่ไหมคะใส่แล้วดู ขาวๆขึ้นนะคะตัวนี้คืออกสี่หกนะคะ นะคะ อกสี่หกนะคะใส่ก็จะสบายๆนะคะนิ่มๆสบายๆนะคะสีเปลือกไม้นะคะ คือจะใส่กับผ้าถุงได้ คือได้ทุกสีนะคะสีนี้ก็คือใส่ได้ทุกสีไม่ว่าจะสีอะไรน้ำตาลนะคะน้ำตาลน้ำเงินสีน้ำเงินสีเขียวสีไผ่สีเหลืองสีอะไรใส่ได้หมดนะคะสีเหลืองสีอะไรก็ใส่ได้เพราะว่าเขาเป็นสีเห็นไหมฮะ เห็นไหมก็คืออย่างอย่างคุณสุใส่ผ้าถุงสีนี้นะคะก็ใส่ได้เห็นไหมคะเนาะก็ใส่ได้ทุกสีนะคะใส่ได้ทุกสีก็จะมีสีฟ้านมนะคะตัวนี้คือสีฟ้านมนะคะและตัวนี้คือสีเปียกไม้ที่มาใหม่นะคะแล้วก็คุณสุก็จะมีสีชมพูโน้ตนะคะชมพูโน้ตก็คือจะสี อ่า สีชมพูกะปิอะค่ะอันนี้ชมพูพิงค์นะคะเวลาซื้อคุณสุก็บอกว่าชมพูพิงค์อ่าแล้วก็อันนี้สีชมพูกะปินะคะโอเคนะคะแล้วก็ ส-, สีครีม อันนี้คือสีครีมนะคะ คือเมื่อกี้คือสีเปลือกไม้ อันนี้คือสีครีมนะคะ สีครีมเขาจะออกนวลๆนะคะ สีครีมนะคะ สีครีมเขาจะออกนวลๆเนาะ แล้วก็สีขาวนะคะ สีขาวนะคะ สีขาวกับสีครีมนะคะ อ่า ก็นะคะ แล้วก็สีแดงนะคะ สีแดงนี่เขาจะแดงช้ำๆนะคะ คือเขา คือเขาไม่ได้แดงสดเลยนะคะ เขาน่าจะใส่สวยนะคะ แล้วก็สีดำนะ ใครไปงานขาวดำก็เก๋ เพราะว่ามันตัวนี้เขานะคะ ก็เก๋แล้วก็ปักแขนนิดหน่อยนะคะ ออกมาสวยแน่นอนนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็สีครามนะคะ สีครามเนาะ สีครามนี่มันมีของแค่ไซส์สามหกนะคะ สีครามนะคะ สีครามนี่เขาก็สวยนะ สีเหมือนสีมะฮ่อมเราใช่ไหมคะ สุก็ได้มาสองตัว นี่คือสีขามนะ สีชาวนา <laughs> น่าใส่นะ <laughs> น่าใส่นะคะ สามแปดนะคะ เออ สามหกนะคะ สามหก สามหกนี่ก็คือใส่ได้ สามสี่ สามห้า สามหกนะคะ ใส่ได้สบาย สามเจ็ดก็ยังใส่ได้นะคะ ใส่ได้สบาย เพราะว่าเสื้อเขาจะตัวใหญ่อยู่นะคะ โอเค สองคลิปแล้ว คุณสุก็จะขายแค่นี้แหละวันนี้เนาะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณสุจะไปถักเสื้อให้พี่สาวให้เสร็จ เพราะว่าคุณสุจะให้พี่สาววันนี้นะคะ ก็พรุ่งนี้วัน วันสงกรานต์แล้วเนาะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ ก็คือความสุขนะคะ คนอื่นนะคะ คนอื่นจะมีหน้าที่ทำให้เราเสียใจแค่ไหนก็ช่างนะคะ แต่หน้าที่ของเราคือทำให้ตัวเรามีความสุขนะคะ อันนี้คือนิยามที่คุณสุพูดบ่อยมากนะคะ คนอื่นจะมีหน้าที่ทำอะไรให้เราเสียใจก็ช่างนะคะ แต่หน้าที่ของเราคือทำให้ตัวเรามีความสุขนะคะ เราจงอยู่ในสิ่งที่เราชอบนะคะ แล้วก็ชื่นชอบในสิ่งที่ที่เราทำนะเราก็จะสบายใจนะคะ ก็เหมือนคุณสุพูดว่าทำอะไรก็ช่างขอให้อยู่ในกรอบของศีลนะคะ แล้วเราก็จะสบายใจนะ ศีลจะนำพาให้เราไปทางที่ดีนะคะ ดีแน่นอนนะคะ คือศีลจะเป็นสิ่งที่นำพาการันตีเรานะคะ เป็นประกันชีวิตที่ดีที่สุดนะคะ โอเคค่ะ ธรรมารักษานะคะ สวัสดีค่ะ